สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AK AutoeXpert ช่องที่พร้อมพาทุกคนไปพบกับโลกแห่งยนตรกรรมสุดหรูและเทคโนโลยีล้ำสมัย วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับสุดยอดรถบ้านรุ่นใหม่จากค่ายดังระดับโลก Ford กับรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมการออกแบบใหม่ทั้งหมด ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความสะดวกสบายที่เหนือชั้นกว่าที่เคย Ford Motorhome สองพันยี่สิบหก คือคำตอบของการเดินทางที่มาพร้อมอิสระและความหรูหราในทุกเส้นทาง ดีไซน์ภายนอกของ Ford Motorhome สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยเส้นสายที่แข็งแรงและทันสมัย ตัวรถใช้วัสดุอลูมิเนียมอลลอยน้ำหนักเบาแต่คงความแข็งแรงสูง เพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่และประหยัดพลังงานได้อย่างดี ไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ให้ความสว่างชัดเจนพร้อมระบบปรับระดับอัตโนมัติตามสภาพถนน กระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบโครเมียมเพิ่มความหรูหราในทุกมุมมอง ส่วนล้ออลลอยขนาดใหญ่ช่วยเสริมบุคลิกที่มั่นคงและสง่างาม ขณะที่กระจกบานใหญ่รอบคันช่วยให้ผู้ขับและผู้โดยสารมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้เต็มตา เมื่อเข้ามาภายในจะพบกับบรรยากาศของบ้านเคลื่อนที่ระดับพรีเมียม Ford Motorhome สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้พื้นที่ภายในกว้างขวางและเป็นสัดส่วน พื้นที่ห้องนั่งเล่นใช้วัสดุเกรดพรีเมียมที่ให้สัมผัสนุ่มสบาย เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพร้อมระบบนวดแอร์ละอุ่น เบาะด้านหลังสามารถพับแปลงเป็นเตียงนอนได้ทันที ระบบไฟส่องสว่างภายในแบบ Ambient Light ช่วยสร้างบรรยากาศผ่อนคลายห้องครัวภายในติดตั้งอุปกรณ์ครบครันทั้งเตาไฟฟ้า ไมโครเวฟ ตู้เย็นขนาดใหญ่และซิงค์ล้างจานสแตนเลสคุณภาพสูง ส่วนห้องน้ำออกแบบให้ใช้พื้นที่อย่างชาญฉลาด มีฝักบัวแยกส่วนและระบบน้ำร้อนอัตโนมัติ พื้นที่จัดเก็บของภายในรถถูกออกแบบให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อรองรับการเดินทางระยะไกล ในด้านเทคโนโลยี Ford Motorhome สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบความบันเทิงครบวงจร จอสัมผัสขนาด สิบสี่ นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bang แอนด์ Olufsen ให้คุณภาพเสียงคมชัดระบบ Wi-Fi ภายในรถช่วยให้การเดินทางไม่ขาดการเชื่อมต่อ ระบบควบคุมอุณหภูมิแบบอัตโนมัติแยกโซน และระบบสั่งงานด้วยเสียงช่วยให้ผู้ขับควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย ขุมพลังของ Ford Motorhome สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ไฮบริด วี หก EcoBoost รุ่นใหม่ที่ให้กำลังแรงแต่ยังคงประหยัดน้ำมัน รองรับการขับขี่ระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่ปรับการทำงานอย่างชาญฉลาด ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองได้รวดเร็ว ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะช่วยให้การขับขี่มั่นใจในทุกสภาพถนน ตั้งแต่ภูเขาสูงจนถึงเส้นทางริมทะเล ระบบช่วงล่างปรับระดับอัตโนมัติช่วยให้การเดินทางราบรื่นแม้บนถนนขรุขระ ด้านความปลอดภัย Ford จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Company Pilot สามร้อยหกสิบ รุ่นล่าสุดที่รวมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย เช่นระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบตรวจจับจุดบอด และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่สามารถจอดได้แม้ในพื้นที่แคบ Ford Motorhome สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมระบบพลังงานสำรองสำหรับการใช้ชีวิตกลางแจ้ง แบตเตอรี่ความจุสูงและแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาให้พลังงานสะอาดต่อเนื่องสำหรับการเดินทางที่ยั่งยืน ผู้ใช้สามารถใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในรถได้อย่างต่อเนื่องแม้ในพื้นที่ห่างไกล ความเงียบภายในห้องโดยสารเป็นอีกจุดเด่นของรุ่นนี้ เนื่องจากมีการเสริมฉนวนกันเสียงรอบคันช่วยให้การพักผ่อนเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทาง Ford Motorhome สองพันยี่สิบหก คือคำตอบขององค์การใช้ชีวิตบนถนนอย่างมีสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะสั้นหรือท่องเที่ยวข้ามประเทศ